สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมช่างเขตจะพามาติดตั้งปั๊มรุ่น PMA สามร้อย กันนะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะมีความพิเศษนะครับ ตัวมอเตอร์นั้นเป็นแบบแม่เหล็กถาวร ไม่มีเบลลิ่ง ไม่มีแมทซีน แล้วก็ไม่มีใบพัดระบายความร้อนนะครับผม แล้วก็รุ่นนี้จะมีด้วยกัน สอง ระบบนะครับ ระบบเป็นแบบ automatic กับระบบแบบเติมน้ำอัตโนมัติตั้งเวลาได้ และที่สำคัญตัวมอเตอร์นะครับ เป็นใช้ระบบไฟ ดี ซี นะครับ คุณลูกค้าเสียบไฟบ้านได้เลย สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แต่เขาจะแปลงเป็นไฟ ดี ซี ซึ่งจะมีความปลอดภัยใช้งานสะดวกและปลอดภัยกับทุกคนในบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งปั๊มกันนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ จะทำการไล่อากาศนะครับ วิธีการไล่อากาศครับก็คือเปิดจุกล่อน้ำครับพี่ เปิดเลย เปิดจุกล่อน้ำออกวางข้างๆเลยครับ ค่อยๆเปิดวาล์วครับ ให้น้ำจากแท้ง ไหลเข้ามาที่หัวปั๊มนะครับ เปิดเลยครับ เปิดเลย เปิดเลยครับพี่ ดูว่าไม่มีฟองอากาศแล้วนะครับ เป็นน้ำล้วนๆนะครับ ใครสนใจปั๊มรุ่นนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ตามข้อมูลด้านบนได้เลยครับ